แสงแดดตอนเช้าสวยงามค่ะทุกคน ท้องฟ้า เหมือนเดิมฟังเสียงธรรมชาตินะคะ เอาวิวหม่องเก่าให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าค่ะ ชาโด นอนสบายนะชาโดนะ ไอชาโด มาดูสวนผัก ผักซี่อันนี้บ่เกิดแหม เกิดยากแต่ ให้เจิมก็มาว่าอยู่ค่ะ แต่ผักชีฝอยเกิดอยู่ ผักสลัดเกิดห่างๆ เอาเมื่อวานนี้กันกัดรถ แต่หอมนี่ปลูกง่ายอยู่ดอกค่ะ เห็นไหม หอมเอานี่มาแต้ม ที่หลังก็ขึ้นไปแล้วเนี่ย หอมแต้มง่ายขึ้นง่ายค่ะ กระเทียมคือกัน แล้วก็ได้กินใบ ผักถั่วพุ่ม บรรยากาศวันนี้เป็นยังไง บรรยากาศวันนี้ก็ดีอยู่นะคะ มีแสงแดด โอ้ยแสงแดด บ้าน บริเวณบ้านให้ชมคือเก่าด้วยค่ะ ดอกทองอุไรไปเบิ่งดอกทองอุไรคือเก่าค่ะ สวยไหมคะ ดอกทองอุไรต้นนี้ เอาถ่ายไกลๆค่ะมื้อนี้ลมพัด วันนี้ลมแรงหน่อยนึงนะคะ นั่นก็ต้นมะยม ต้นมะม่วงแรกเป็นดอกก็ได้นะแต่ว่ายายเจิมต้องตัดทั้งนี้ออกค่ะ เพราะว่ามันถูกหลังรางน้ำค่ะ อันนี้ก็จะมาถากให้แล้วค่ะ เพราะว่าหลานนอนแล้ว ถากตรงนี้ไปซักผ้าก่อนค่ะ บรรยากาศดีๆค่ะ ให้ทุกคนชมคือเก่าด้วยค่ะ พระเอกก็สายพระเอกอยู่นี่ ห้องค่ะเลาะบ้านคือเก่านี่ล่ะ หลานก็นอนก็ได้มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดก่อนเด้อค่ะ กินหยังก็บ่ได้ กินนั่นตำส้มตำหยังเดี๋ยวหลานมันสิตื่นอีกก็บ่ได้เฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งหั้นน่ะค่ะ พระเอกอยู่ในพุ่นล่ะพระเอกบ่ไปถ่ายเลาดอก สวัสดีค่ะ ทุกคนมานั่งทักทายสบายดียามมื้อแลงคือเก่าค่ะ พระเอกอยู่ไส เอ้าเห็นหน้าพระเอกจักหน่อยนะ พระเอก ฮัลโหล
Hallå.
Säg till pappa mamma.
Säg till pappa, mamma.
Hallå. Tack för julklapparna.
วะ
Här har vi ingen snö, vet du. Det är 20 grader varmt.
ไหน
20 grader varmt på natten och 30 på dagen ungefär.
ไม่บอกพอแล้ว
Fast det blir svalt fort, det blir inte varmt fort.
บอกกับพ่อแม่แล้วบอกไปใน YouTube นั่นล่ะเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับของขวัญคริสต์มาส
Jag ska ta mammas kamera så ska jag visa vad de har gjort för fel här ute. Och filma och sätta ut på YouTube. Jag ska fan göra det, för han gör det, vet han. Paradise.
โอเค you pratar Felix.
Ska jag göra.
Pratar Felix, pappa, mamma. Ja.
Ja, de gör mycket fel och fuskar som fan där nere. Jag vet inte varför. Det är så jävla tråkigt. Jag får gå och göra ordning allting.
พระเอก
Det är jättetråkigt det.
Jagพูดอีวิดีโออินเตอร์
Gör det som du vill.
โอ้ย จมให้สร้างมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้เว้าทั่วทิศทั่วแดนยายเจิมเลยว่าเธอสิให้จะเอาไอ้ลงในคลิป YouTube ให้พ่อแม่เพิ่นฟังบ่ก็แล้วแต่คุณว่าซั่น มันก็บ่ดีอีหลีล่ะค่ะทุกคนเราก็เลยซ่อมแซมหม้องหั้นหม้องนี้จักบ่ดีก็เฮ็ดแล้วมันก็แล้วดอกพอได้อยู่หลังคาบ่รั่วมันก็อยู่ได้ดอกนั่นล่ะถ้ามีเงินเนี่ยก็ไปเฮ็ดเอาเองเถอะแม่เป็นล้านสองล้านก็ไปเฮ็ดเอาเถอะแม่อยู่ได้จั่งซี้อยู่ได้ไปก็อยู่ไปตั่ว เศรษฐกิจพอเพียงเอาเงินไปลงทุนไปเฮ็ดอิหยังเก็บเงินไว้ดีกว่าตั่วมีบ้านเป็นค่าไอ้เป็นล้านสองล้านก็บ่ได้อันใดมันก็บ่ได้เลิศเลอเลยเก็บเงินเข้าบัญชีไว้พู้นมีเงินแม่นบ่ค่ะทุกคนสำหรับยายเจิมนะคะอันนี้ก็เว้าเห็นพระเอกเลาเว้ายายเจิมก็เลยเว้าไปค่ะสำหรับยายเจิมนี่มีเงินใดก็บ่ไปยกเป็นบ้านนะคะล้านสองล้านดอกค่ะทุกคนเสียดายเงินค่ะสิไปยกเฮ็ดหยังจักสิไปเอาไอ้ยกให้มันใหญ่เฮ็ดหยังน้อยๆนี่ก็เฮ็ดความสะอาดยากบ้านนอกเฮามันบ่ได้คืออยู่สวีเดนสวีเดนบ่มีฝุ่นมีหยังอยู่นี่จักว่าฝุ่นจักว่าหยังโอ้ยเฮ็ดมิดชิดได้ก็มีฝุ่นคือเก่าค่ะทุกคนนั่นล่ะต้องทำความสะอาดคือเก่าเอาเว้าไปตามเรื่องตามราวไปเรื่องนั่นแหละหลายเรื่องหลายราวเลยค่ะทุกคนมื้อนี้มานั่งหม้องเก่านี่ล่ะเพราะว่าหม้องนี้บ่ได้นั่งหม้องนี้เอาสิไปอาบน้ำก่อนค่ะอากาศมันร้อนไงคะทุกคนร้อนกลางวันก็ร้อนยายเจิ้มก็ถากหญ้าหม้องหันแล้วแล้วแต่ก็หลานนี่ล่ะเว้าเรื่องหลานปิ่นโตนี่ล่ะหลานปิ่นโตเป็นจั่งใดหลานปิ่นโตก็ดื้อคือเก่าเด็กกำลังซนเนาะค่ะขนาดนี้ซนอีหลีซนจริงๆยายเจิมเลี้ยงลูกมาผู้เดียวลูกชายผู้เดียวแล้วยายเจิมว่าลูกชายยายเจิมดื้อสุดๆตื่นขึ้นมาบ่มีหยุดบ่มีเซาแต่หลานยายเจิมดับเบิลดื้อ ดับเบิลซนกับกำลังพลังเยอะจริงๆเด็กชายปิ่นโตเลยค่ะทุกคน นั่นล่ะ ยาก็สิช่วยหมดเลย ทุกคน ยาตาโกนหมดเลยเนี่ย เออ ทอกันกับว่าปิ่นโตนี่ ปิ่นโตแก
Jag vet inte jag.
Jag inte jag vi take care ปิ่นโต
Ja, jag vet vad, ja, du menar så.
อ๋อ
Ja, det är bra.
มันบรอพระเอกบอกว่าบรอ เพราะว่าพระเอกนี่เราก็เอาซอยได้อยู่แต่หลานบ่ติดตัวนี้ ก็แล่นมาหาปู่คนยายเจิมก็เว้าไป หลายเรื่องหลายราวด้วยค่ะทุกคนนั่นล่ะ สวนผักยายเจิมก็กำลัง หอมกำลังงามแล้วก็ได้กินค่ะ พระเอกก็จมล่ะจมหลายเรื่องหลายราวจมคือว่าเคยอยู่เงียบเนาะค่ะทุกคนมาอยู่นี่มันก็บ่เงียบนะ จักอีหยังตัวอีหยังแต่ว่ามางวดนี้ยายเจิมว่าเงียบดีอยู่เพราะว่าวัยรุ่นบ่มี แต่เราบ่มักตรงที่เขาจุดขยะค่ะทุกคน ตอนแลงเนี่ยจุดขยะก็เหม็นเสียสุขภาพมากเลยค่ะแต่ปีนี้เขาไม่ให้แตะจุดอะไรยังก็เผาอ้อยค่ะ บ่ได้เผาอ้อย บ่ได้เผาอ้อยแต่ก็เผาขยะ แต่ก็ยังดีอยู่ที่บ่ได้เผาอ้อยถ้าเผาอ้อยแห้งคักค่ะ รัฐบาลเขาว่าให้เผาก็บ่ได้เผาแล้วค่ะทุกคนนั่นละดีค่ะจะได้บ่มีควันไม่มีอะไรฝุ่น PM ประเทศไทยเราจะได้ไม่มีฝุ่น PM นะคะกรุงเทพเอาคลิปนี้ก็พูดยาวไปแล้วนะคะ ไม่มีคนดู ยายเจิมคลิปยายเจิมไม่มีอะไรตื่นเต้นที่น่าดูก็มาเป็นกำลังใจยายเจิมเลยด้วยค่ะ ขอบคุณที่มาเบิง ยายเจิมกลับไปอาบน้ำกันด้วยค่ะพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello. เอา Hello ฝรั่ง
Hej då, Farang.
ฝรั่งสวีเดน
Farang Sweden.